สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับสาวภูพานนะคะมื้อนี้ก็เป็นวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนาะค่ะ ชุดเม็ดเดียวรวยที่พี่น้อง เอฟ ซี ขอมาสาวภูพานบ่ได้มาเนาะค่ะก็ต้องแจ้งก่อนนะคะ แต่ว่าสาวภูพานได้หวยซองมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นเม็ดเดียวสามตัวนะคะเอามาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเนาะค่ะแล้วก็ชุดเดียวรวยไปเลยเนาะค่ะเป็นหวยซองนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็เนี่ยอีกแนวทางหนึ่งก็เป็นแนวทาง เลขซองเหมือนกันเนาะค่ะพี่น้องคะในคลิปนี้ก็จะมีอยู่สี่แนวทางนำกันนะคะ สามใบสามแนวทางเลขตรงกันค่ะพี่น้องคะ มาเบิ่งมาชมกันนะคะว่า แนวทางที่สาวพานว่าเลขตรงกันเป็นตัวใดเนาะค่ะพี่น้องคะในงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วสาวบ้านกับฝากแน่เนาะค่ะพี่น้องคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปวิดีโอที่พี่น้อง เอฟ ซี ตามอยู่นะคะ ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์มาพูดคุยมาให้กำลังใจสาวภูพานเนาะค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เอาพี่น้องคะ สาวภูพานลืมแจ้งอีกเรื่องนึงนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ที่รอเลข ล็อก รัฐบาลหรือหรือว่าสายด่วนรัฐบาลนะคะ บ่มาเนาะค่ะพี่น้องคะบ่เห็นมานะคะ ก็ต้องขออภัยเนาะค่ะพี่น้องคะเอาแนวทางอื่น ไปเป็นแนวทางก่อนนะคะมักชอบตัวเลขแนวทางใดก็เอาไปซื้อไปลงทุนเนาะค่ะพี่น้องคะ เอาพี่น้องก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางเนาะค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชครัฐบาลไทยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุน การพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทเนาะค่ะพี่น้องคะก็ไปหาอุดหนุน รัฐบาลเนาะค่ะไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ เอาพี่น้องครับไปเริ่มต้นที่แนวทางแรกกันเลยเนาะค่ะว่าที่สาวพานเว้าถึงนะคะว่าแนวทาง สามใบตัวเลขตรงกันเนาะค่ะจะเป็นตัวใดเนาะค่ะเอาเอาไปเบิ่งใบแนวทางแรกกันเลยนะคะ เอาพี่น้องคะเรามาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเม็ดเดียวนะคะเป็นหวยซองเนาะค่ะพี่น้องคะสาวภูพานได้ข้อมูลมานะคะสำหรับสมาชิก วี ไอ พี เนาะค่ะพี่น้องคะ ในงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะเพิ่น ให้บนมาสี่ตัวเดียวเนาะค่ะ วิ่งรูดสี่นะคะ งวดนี้เนาะค่ะ สามตัวเม็ดเดียวของเพิ่นก็คือสี่แปดหนึ่งค่ะพี่น้องคะ แคปหน้าจอไว้บันทึกหน้าจอไว้เนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่ชอบนะคะ มักตัวเลขมันตรงอกตรงใจก็เอาไปซื้อ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะพี่น้องคะ เห็นแล้วก็ฟ้าวไปซื้อเนาะค่ะพี่น้อง ทุนหน่อยงบหน่อยก็ลองเอาไปพิจารณาเนาะค่ะ หางเดียวเม็ดเดียวเลยนะคะ สี่แปดหนึ่งนะคะ ก็อย่าลืม ตัดเลนนำเนาะค่ะพี่น้องคะกลับโตนำนะคะ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เอาไปซื้อไปลงทุนเนาะค่ะ เอาพี่น้องคะเฮาก็แคปหน้าจอไว้บันทึกหน้าจอไว้เนาะค่ะ ท่านใดที่บ่มักบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะพี่น้องคะ ท่านใดที่ตัวเลขมักชอบตรงอกตรงใจก็เอาไปพิจารณาเนาะค่ะ เอาพี่น้องเราไปเบิ่งแนวทางต่อไปกันเลยเนาะค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะคะ พี่น้อง เอฟ ซี จะได้ฟ้าวเบิ่งฟ้าวไปหาซื้อเนาะค่ะ เอาพี่น้องคะเรามาเบิ่งแนวทางต่อไปกันเลยเนาะค่ะ หวยรวยเงินล้านนะคะ พี่น้องคะ บนเพิ่นให้มาก็คือสี่หนึ่ง สี่แปดค่ะ ส่วนสามตัวก็คือให้มาหนึ่งสี่แปดนะคะ พี่น้องคะ เป็นเลขเด็ดเลขเด็ดซองดังเนาะค่ะ พี่น้องคะ เป็นหวยซองนะคะ สำหรับสมาชิก วี ไอ พี เนาะค่ะ ก็เป็นซองราคาห้าหมื่นนะคะ พี่น้องคะ ตัวเลขที่สาวพานว่าตรงกันก็คือหนึ่งสี่แปด แปดสี่หนึ่ง ใบก่อนหน้านี้นะคะ ตรงกันไปแล้วสองใบเนาะค่ะ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ทุนหน่อยงบหน่อยก็ลองมาเบิ่งเอา หวยชุดนี้ไปพิจารณาเนาะค่ะ ถ้าบ่มีตัวเลขที่ในอกในใจนะคะ ก็ลองเอาชุดนี้ไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ก็เป็น เลข ซองนะคะ พี่น้องคะหวยซองเนาะค่ะ เพิ่นให้มาบนก็คือสี่หนึ่ง สี่แปดเนาะค่ะ สามตัวก็คือหนึ่งสี่แปดนะคะ ก็อย่าลืมไปตัดเลนเนาะค่ะ พี่น้องคะให้ครบหกประตูนะคะ หนึ่งสี่ หนึ่งแปด สี่แปดค่ะ เอาค่ะ แคปหน้าจอไว้ บันทึกหน้าจอไว้เนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางที่สาวภูพานเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง ในงวดนี้เนาะค่ะ โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ พี่น้องคะกะ จะประกาศผล รัฐบาลไทยแล้วเนาะค่ะ เอาพี่น้องคะมาเบิ่งแนวทางชุดเดียวรวยนะคะ ชุดเดียวรวยไปเลยเนาะค่ะ เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะ เป็นหวยซองเนาะค่ะ พี่น้องคะ ที่สาวภูพานว่านะคะ ตัวเลขสามใบนี่ตรงกันที่แปดหนึ่งสี่ สี่หนึ่งแปดค่ะ วิ่งบนก็คือสี่นะคะ พี่น้องคะ วิ่งรูดเนาะค่ะ ตัดเลนก็คือแปดสี่ สี่หนึ่ง ตรงกันทั้งสามใบเลยนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่รอชุด เม็ดเดียวรวยเนาะค่ะ มันบ่มานะคะ พี่น้องคะมาเบิ่งใบนี้ไปพิจารณาเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็จังซื้อจังลงทุนนะคะสำหรับแนวทางที่สาวพานเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องในงวดนี้ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี วิเคราะห์ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบเราก็จังซื้อจังลงทุนนะคะ ถ้าบ่มักบ่ชอบเราก็ผ่านเนาะค่ะ พี่น้องคะเข้ามาเบิ่งเพื่อความบันเทิงนะคะ เอาพี่น้องคะเข้ามาเบิ่งตัวเดียวนะคะ สาวพานเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องใบนี้สาวพานเคยลงไปแล้วก่อนหน้านี้เนาะค่ะ แต่ก็เป็นตัวเลขชุดเดียวหางเดียวนะคะ ก็เอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี บางท่านอาจจะยังบ่เห็นเนาะค่ะ เพิ่นให้มาบนตัวเดียวก็คือแปดวิ่งรูดแปดเนาะค่ะพี่น้องคะ จับคู่ออกมาก็มี สาม แปด หกเนาะค่ะ ก็อย่าลืมตัดเล่นนำเนาะค่ะพี่น้องคะ สามแปด สามหก แปดหกนะคะ เอาค่ะก็แคปหน้าจอไว้บันทึกหน้าจอไว้เนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเดียวในงวดวันที่หนึ่งสิงหาเนาะค่ะ แต่เพิ่นเขียนแต่ว่าหวยเลื่อนออกนะคะ เป็นวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนาะค่ะ เอาค่ะ ท่านใดที่มักชอบก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่บ่มักบ่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะ พี่น้องคะก็เข้ามาเบิ่งเพื่อความบันเทิงเนาะค่ะ ทุกตัวเลขทุกแนวทางก็มีสิทธิ์ออกได้หมดนะคะ พี่น้องคะ ของแนวนี้ก็ขึ้นอยู่กับโชคกับดวงเฮาเนาะค่ะ เอาพี่น้องคะกลับมาถึงท้ายคลิปนี้สาวพานก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าหรือว่า เอฟ ซี ใหม่นะคะ ที่เพิ่นเพิ่งเข้ามาติดตามเนาะค่ะก็ขอบคุณในความเมตตาของพี่น้องทุกๆท่านนะคะ ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่ได้รับได้รับชมในคลิปนี้เนาะค่ะ ถูกหวยรวยๆเด้อค่ะ พี่น้องคะให้ได้เฮกันนะคะมื้อแลงนี่เนาะค่ะ เอาพี่น้องคะกับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ